ล้างผักลวกกินกับป่นปลาทูเด้อจ้าเดี๋ยวไปเอามักพริกมาใส่อันป่นปลาก่อน สิป่นปลาทูกินข้าวมื้อนี้ อ๋อ ขออนุญาตถอดเสื้อเด้อพี่น้อง ฮ้อนเลยได้บัดฮ้อนนะ ฮ้อนแล้วพี่น้องฮ้อนแล้วบัด เอามักพริกไปใส่ป่นปลาก่อน เออมักพริกดิบ เราจะไปลวกผักนะคะเอาโคกออกไปเลย โคกสาวเดือนเอามาไว้เมื่อวานนี่ เอามาล้างข้างในสาวน้อยเพื่อนนั่น เพื่อนเอาไปตำนมจีน ต้มปลาทูป่นค่าเดียวกินก็ลวกผักสะเดาเขาลวกมาให้แล้วล่ะ แล้วสิลวกผักน้ำ ลวกผักน้ำพี่น้องต้มปลาทูล่ะ ต้มปลาทูแล้วล่ะ เด็ดมักพริกก่อนเด็ดมักพริกใส่ ต้มปลาทูก่อนเด้อจ้า อ่า เอาใครใส่ขยะก่อนนะ ใส่น้ำปลาร้าที่นี่ก็สิข้างหม้อ ข้างหม้อลวกผักน้ำ อืม ลวกผักน้ำพี่น้องกำละสิบบาทอย่างงามเลย ผักน้ำผักน้ำ อันนั้นต้มปลาทูอันนี้ลวกผักน้ำ อ่า เบิกผักน้ำอย่างงามเลยซื้อมาเมื่อวานเนี่ย น้องพี่น้อง ลวกกินกับป่นปลาทูแซ่บๆโลดนะคะ อันนี้กับผักสะเดา มันลวกมาให้แล้วล่ะ นะแต่ว่าสะเดือนกับว่าสิอุ่นจักหน่อยจวดจักหน่อย อุ่นจักหน่อย นี่ก็สิล้างผักน้ำอันนี้ก็สิลวกผักกัน นี่พี่น้องมีผักกระถินพร้อม กระถินมากินกับป่นด้วยจ้าผักกระถินผักกระถินน้อย กินกับป่นปลา อันนี้ก็มะเขืออย่างเนาะมันเป็นมะเขือเปราะหรือมะเขืออย่างนั้น อ๋อมะเขือกรอบ อืม เขือกรอบไม่กินกับป่น กรอบคัก อืม กรอบแห้ง ว่าสิเอาสักสองอันเลยบ่ได้เอาเมื่อวาน กรอบกรอบกินกับป่น ล้างผักใส่ผ้าถาดเลย มะเขือกรอบพี่น้องเมื่อวานมาเสียวสองบ่ได้เอา เอาอันเดียว อ่า ล้างใส่ถาดไปเลย ถ้าไม่เหลือก็จะเอามาใส่ถุงใส่ตู้ไว้ นะจ๊ะ เขือกรอบ ล้างถุงไว้นะ ล้างถุงไว้ ใส่ผัก ผักกระถิน กินกับป่น แซ่บ นะคะเตรียมไว้แล้วเด้อผักพี่น้อง นี่มาตัดผักกันผักน้ำลวกพี่น้อง ตัดผักน้ำลวกพี่น้องเด็ดเอาก็ได้ อันนี้อันนี้อันยอดบักใหญ่พี่น้องอวบแห้ง เอาสิเอาแต่อ่อนๆนี่แหละ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆ อืม เมื่อวานนี่เพิ่นมาขายอย่างงามเลย เด็ดเอาเด็ดเอา เด็ดแล้วก็ได้บหลายดอก นี่ เด็ดออกก็ได้บหลาย งามแฮง ล้างแล้วก็สิลวกกินกับป่นท่านน่ะปลาทูกำลังสิสุกแล้วก็สิตำป่นเลย นะอันนี้ก็ ลวกดอกผักสะเดาอุ่นดอกผักสะเดาเขาเจ้าลวกมาให้แหละแต่ว่าอุ่นเอา ก่อน อุ่นนะคะทุกคน อุ่นยอดผักสะเดา มา อุ่นปั๊บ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 โอ้ปลาทูเดือดมาปั๊บปั๊บเลย ก็สิได้ป่นละใกล้แล้ว อุ่นยอดผักสะเดา เอาเรียบร้อยแล้วเด้ เอาพี่น้องอุ่นเรียบร้อยแล้วก็สิเอาผักอันนี้ลงมาเลย ผักน้ำลง เด็ดเครื่องก็ได้มันยาว หักเครื่องเลย ยาวแห้ง นี่ก็สิมาเก็บขยะเศษ ถุงดำ เศษผัก โอ้ยเนาะ กำลังนั่งเอ้ย ถังขยะก็ได้ กำลังเขียว อวบอบไว้ ปลาทูกำลังสิสุกพี่น้องตำข้าเดียว ป่นปลากินแซ่บๆป่นปลาทูอันนี้ก็มะกอกบ้านเฮา กะสีเอาไว้ถ้าใส่ตำมะกอก ท่านนั้น มาท่านได้อันเลือกออกมันมีหน่วยอัน มันมีหน่วยซ้ำหน่วยนั่นอยู่เลย วันนี้ก็สากกระเบือมุเจ้า สากกระเบือโอ้ยเสื้อก็เป็นทรงนี่เด้อพี่น้องมันอยากเอียงข้างนึงรถ เสื้อเป็นทรงนี่โซ่ไหล เสื้อโซ่ไหลข้างนึง เสื้อโซ่ไหลข้างนึงมันก็เลยลุยปุ๊ดลุยปุ๊ดอยู่ เอาถ้วยน้อยมาใส่ป่นก่อน ป่นปลาทูแซ่บๆกินกับลวกผัก เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็อร่อยอร่อย ผักนี่บ่ต้องห่วงเลยแม่นหลายแฮง อ่าป่นปลามันต้องผักหลายๆเนาะจ้ามันจะแซ่บ มาบัดนี้ปลาทู เรียบร้อยแล้วได้ปลาทูมันสุกแล้วบ่ อันนี้ถ้วยป่นถ้วยป่นจ้า ไว้จะใส่ป่น นี่เรียบร้อย อ้าลวกผักหนามกำลังงาม พี่น้องมาเบิ่งลวกผักหนามเฮา เขียวอมลืม นะ เจ้าจะต้องลวกให้สุกจักหน่อยเด้อ ลวกให้สุกจักหน่อยเด้อผักหนาม อืมนี่ เห็นบ่พี่น้องเขียวงามค่ะ เศร้าบาท เศร้าบาทพี่น้องเศร้าบาท เศร้าบาทก็แซ่บได้ หากินยากแนวมันหากินยาก กดไว้ พอปลาทูเขาอย่าไปต้มคักลายเพราะว่าปลาทูมันสุกมาแล้ว นี่ก็สิมา เจละใน ตำบักพริก ป่นปลา ต้นหอมอยู่ทางใน ต้นหอมอยู่ทางใน ลองเดี๋ยวค่อยมาซอยใส่ ว่ามันเผ็ดกับเผ็ดอยู่หั่นน่ะ ใส่เบิดโลด ตำมักพริกบ่ต้องให้มันละเอียดค่ะพอมันนั่นแตกโตกันนี่ก็ยากโคโลคาเล่มักพริกนะ อืมก็พอเบิ่งปลาทู นะคะ ตำกินแซ่บๆเบิ่งข้าวยามมื้อเช้าเฮา ตำกินแซ่บๆ เจียระไนเอาปลาทูป่นก่อน เนื้อปลาทูเห็นมาหน่อยๆอย่างซี่ก็กินบ่เบิดเด้อ ป่นได้หลายพอเด้อพี่น้องเอ้ย ก้างออก ป่นตัวเดียวก็ยังได้เลยป่นตัวหนึ่งก็กินบ่เบิดได้นี่ อืมอีหลี ป่นหลายก็สิบ่เบิด มันสิป่นปลาทูตัวเดียวบ่เบิ่งก่อน โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน ป่นตัวเดียวก็บ่เบิดพี่น้อง ก้างเพิ่นนี่สำคัญเลยนะก้าง สำคัญแม่นก้าง ป่นสองเลย พอกระเทิน ฮ้อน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  ร้อนร้อนร้อน ฮ้อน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  อ่ะ เรียบร้อยหอยสัง นะเดี๋ยวเขาก็ไปเทออก ตำเลยจ้าบัดนี้ เรียบร้อยแล้วเอาน้ำใส่ ใส่พอกดเจาะ ตำพออดเจาะ เอาใส่อีกจักหน่อยเจาะพอเจาะลายกับที่บ่มีน้ำ จ้ำ ทีนี้ก็ ใส่อันนี้เลย ผงนัว ผงนัวจากผงนัวลงไป มาขออนุญาตไปเอาอัน น้ำปลากับต้นหอมผักชีมากันเด้อจ้ะ น้ำปลา นี่ผักชีโอ้ยต้นหอม อืม น้ำปลาอีกน้อยนึง พอ ทีนี้พอแล้วเราก็สิเอาเศษอาหารปลาทูเฮา มาเดือนสิกองไว้ให้แมว นะคะ เดี๋ยวแมวก็มา กองไว้ให้แมวอยู่หน้าบ้าน แมวเพิ่นมาเล่นนำ แมวมาเล่นนำประจำ แมวมาเล่นด้วยประจำ นี่ผักเฮา เฮ้อ ตาย ผักค่อย ลืมเอาออก ผักน้ำ ซุปคักซุปแน่มัน ผักน้ำค่อย ลืมเอาออก เอ้า ตายตาย ซุปคักขนาดเลยผักน้ำ เอาเอาซุปๆเนี่ยค่อยปลอดภัย อืม เรียบร้อยค่ะ มาได้กับสิซอยหอมใส่อัน ป่นกันมัน หอมนี่ก็ขายแยกเลย อยู่ห้าง เขาไม่ได้ขายรวม ลืมซื้ออยู่ในตลาด ใส่หัวเดียวก็พอ แล้วเราจะไปกินกับก็แล้วแต่ นะ ล้างไปกินกับป่นก็ได้นะคะ ล้างไว้เลย ล้างไว้เลยจ้า กินกับป่น หัวปลาทูก็สิเอาไว้แบบนี้แหละ เอาไว้ให้แมวพี่น้อง ไว้ให้แมว แมวมาเล่นน้ำอยู่ อ่ะ เรียบร้อยแล้ว อ่ะ ต้นหอมเขาก็สิมาซอยใส่ป่นปลาเด้อพี่น้อง ทุลักทุเลจากหน่อยคลิปนี้ก็ได้ ตัดอันนี้ออก เอาไปกินกับป่นนั่นนะคะ วางใส่นี่เลย เอาหัวน้อยๆมันใส่ก็ได้หรอก ซอยใส่ ซอยใส่ป่น ชิ้นใหญ่ๆก็ได้นะคะ อืม เวลานะเขาก็คุยกินเป็นผักไปเลย อืมนะคะ ใส่ป่น เรียบร้อย น้ำต้มผักหนามเมื่อกี้ยศใส่ถ้วยน้อย มานี่นะคะ เทป่นลง เทป่นลง ใส่ถ้วยแล้วจ้า ป่นปลาทูแซ่บๆนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะคะป่นปลาเฮาเดี๋ยวค่อยมาเมียนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเขาค่อยมาเก็บครัวอีกคลิปต่อไปในป่นปลาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อนะคะ กับลวกผักหมูเจ้าเอ่ยนะมีทั้งผักกระถิน ผักน้ำมาเด้อพี่น้องไปกินข้าวนำกันบัดนี้ป่นปลาทูแซ่บๆผักหลายอย่างเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าพี่น้องจ้านะคะ